ต่อเนื่องกันที่ความเคลื่อนไหวของการจัดการแข่งขันแมตช์พิเศษนะครับที่จะเอาทีมจากไทยลีกไปเจอกับทีมจากเจลีกนะครับล่าสุดมีโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเตะกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับตัวแทนจากทีมโตโยต้าไทยลีกนั่นคือทีมสุพรรณบุรี เอฟซี แล้วก็แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมมือกับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษอินเตอร์ลีกคัพโดยมีสี่ทีมดังจากสองประเทศเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับได้แก่สองตัวแทนจากไทยลีกแบงค็อกยูไนเต็ดครับรองแชมป์แล้วก็สุพรรณบุรี เอฟซี ทีมอันดับสิบในฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาลล่าสุดร่วมด้วยสองทีมจากเจลีกนะครับนั่นคือคาชิมาแอนเลอร์ที่เป็นทีมแชมป์เลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็รองแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกที่ต้องต่อเวลาพิเศษกับการดวลกับเรอัลมาดริดด้วยนะครับถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีมจากเจลีกยังมีหนึ่งทีมนะครับที่มาเข้าร่วมในการแข่งขันรายการนี้นั่นคือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นทีมอันดับเก้าในเจลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนำทัพมาโดยชูซุเกะนากามูระครับที่เป็นอดีตดาวเตะชื่อดังที่เคยค้าแข้งกับหลายทีมในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นกลาสโกเซลติกนะครับเอสปันยอนในสเปนก็เคยค้าแข้งมาแล้วด้วยนะครับทั้งนี้การแถลงข่าวการแข่งขันและก็การจับสลากประกบคู่จะมีวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับที่โรงแรมดิอาเมรัลรัชดาโดยจะมีการจับสลากจากทีมญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคือจะไม่เจอกันเองเช่นเดียวกับทีมตัวแทนจากไทยลีกด้วยแมตช์แรกนะครับ จะหาผู้เข้าชิงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ส่วนผู้แพ้จะไปชิงอันดับสามนะครับโดยรายการนี้เปิดให้แฟนบอลเข้าชมฟรีและก็จะจัดต่อเนื่องทุกปีด้วยซึ่งงบประมาณในการจัดการแข่งขันนะครับทางเจลีกของญี่ปุ่นจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยนะครับ ชมกันได้นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับเป็นการวัดมาตรฐานทีมจากไทยลีกแล้วก็ทีมจากเจลีกด้วยนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนและเป็นการอุ่นเครื่องไปในตัวก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ